ตาป้าเดือนบ่ดีเองแม่นสิแว่นดีปานใดแต่ว่าตาป้าเดือนบ่ดีมันก็ บ่อันนั้นปานใดตาป้าเดือนบ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้อง ป้าเดือนบ่ค่อยเห็นหุ่งเท่าใด เพราะว่า ป้าเดือนบ่ ตาบ่ดีป้าเดือนว่าสิไปหาหมออยู่ ป้าเดือนตาบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย อันนี้เหรียญสิบบาทพี่น้อง เหรียญสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า อันนี้ละเหรียญเขาเจ้า อืม อันหาอยู่นั่นเขาเจ้าหาแบบอัน นี่ อันนี้เป็นเหรียญนั่น อันโรงพยาบาลนั่น ศิริราชพี่น้อง โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราช อันนี้ของ มหาวชิราวุธ อันนี้มหาวชิราวุธ อันนี้เงินนั่น อันนี้เงินห้าสิบตังค์พี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานในยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ เงินห้าสิบสตางค์ อันนี้ยังใหม่บางเหรียญยังบ่ทันผ่านการการใช้งานเลยพี่น้องอันนี้ยังเหรียญใหม่ยังเอี่ยมอ่อง เหรียญใหม่ แต่ว่ามันแฮ่งอั่นเอาไว้โดนหลายมันสิขึ้นสนิมแล้วพี่น้อง เอาไว้โดนหลายก็สิขึ้นสนิมแล้วล่ะ ไว้โดนหลายสิขึ้นสนิมแล้วพี่น้อง อันนี้จั่งค่อยเหรียญนี่ผ่านการใช้งานโชกโชน ผ่านการใช้งานแล้วพี่น้องลืมเฮ็ดอันนั้น ลืมเฮ็ดไฮไลต์ นี่เหรียญจั่งซี้ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่นี่ อันที่เขาว่าพอพานอยู่อั่น ขีดตรงกลางพอพานอันนี้ก็ขีดตรงพอพานอันที่เขาว่าราคาแพงๆน่ะพี่น้อง เหรียญตราแผ่นดิน เก็บสะสมไว้เก่าอันใหม่พี่น้อง ไว้ท่าให้ลูกหลานเราเบิ่งบ่แม่นหยังดอกคุณค่าทางจิตใจ ไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง ไว้ท่านั่น ให้ลูกหลานเราเบิ่ง ลูกหลานเหลนหลนภายหน้า สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสามล้านห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆไปเห็นของคุณดาวนั่นขึ้นเทื่อละโอ้ยบึบบับบึบบับบึบบับมาคราวเดียวเนาะอ่อนซอนแรงโอ้ยคนผู้งามผู้ใดก็อยากเข้าไปเบิ่งคนผู้งามผู้ใดก็อยากเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนนี่ล่ะก็ว่าผู้งามก็ขายได้ Hello my friend Lucy, thank you you so much. Welcome the my house ดวงเดือน thank you. Come back แล้ว Lucy come back แล้วชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่นี่ Welcome to Thailand Lucy Lucy Welcome to Thailand. ลูซี่เขารู้จักกันเงินเงินประเทศเขาเดะลูซี่ Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. อันนี้จั่งค่อยของไทยนี่ของไทยของไทยเบิ่งได้ก็บ่รู้ตัวหนังสือดอกพี่น้องเอ้ยมันตัวน้อยตัวนิดป้าเดือนมองบ่ค่อยเห็นมันตัวหนังสือน้อยโพดมองบ่ค่อยเห็นดอกเบิ่งก็บ่ออกรู้แต่ว่าเป็นเหรียญซื่อๆตาบ่เห็นหุ่งรู้แต่ว่าเป็นเหรียญซื่อๆอันนี้ก็จักพ.ศ. อิหยังบ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยตาดีตาไม่ดีตาไม่ดี